ผู้ใดเฮ็ดดีได้ดี ผู้ใดเฮ็ดชั่วได้ชั่ว
ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว เขาว่า
ผู้ใดบ่เฮ็ดเด้จ้ะ
ผู้ใดบ่เฮ็ดก็บ่ได้กิน บ่ได้เฮ็ดนานะ ขี้คร้านนะ
อ้าว ดุอีหลีเจ้าเนาะ
เออ ข้อยก็บ่ได้ดำนาดอก อันนี้นะ ข้อย
แม่นว่าหัวจังไคนะ บ่แม่นได้นะ
ไข่เขาใส่กับข้าวปุ้นอันนี้นะ ฟังลุงเงินต้ม ปูเงินต้มปลาค่อพาข้อยกินนี่นะ
หัวจังไคเครื่องบ่ตู้
ปลาให้ข้อยกินนี่
ข้อยบ่ได้รู้ได้ว่าหัวจังไค แม่นอีหลีว่าหัวจังไคอันนี้
หัวสังไคใส่ข้าวปุ้นให้น้ำข้าวปุ้นนี่เขาเอาหัวสิงไคอันนี้แหละใส่
หัวสิงไคเครื่อง
หัวสิงไค หัวสิงไคใส่ข้าวปุ้น
ใส่ในหมากสาลี ใส่อันว่าหมากต้นหมากข้าวโพดเจ้าน่ะออกแล้วบ่
ออกเลย เจ้าอย่าไปหาเหยียบได้อ้าย อันนี้ข้อยให้เจ้าได้ บ่เห็นสมองปูแถวน้ำมีแต่หมากสาลี
เพิ่นบ่ให้เหยียบเด้อ เพิ่นให้เจ้าได้
เนาะ เจ้าคือเขาจ้ะ
หันเด้ หันน่ะนี่ หันน่ะ
แม่นแม่น ในใกล้ตีเจ้าน่ะบ่อาจารย์
หันน่ะ หันน่ะ เออ
โอ้
บ่มีหัวหมากสาลีเกิดแล้วนะพี่น้องเอ้ย
งัวบ่มีงัวเสือบ่เข้ากินบ่เนี่ย
อ่ะ พี่น้องเนาะ
เรียบร้อย เรียบร้อย
เปิดภาพขึ้นมาก็อยู่บ้านไอ้เทิดคือเก่าพี่น้อง ใส่เสื้อกันฝนเบาลิเดี๋ยวนี้ ประตูไอ้เทิดน่ะ ลองดูไอ้เทิด ล็อกดู ล็อกได้บ่
ได้
ได้เฉย อ๋อ เป็นเฉยบ่เดี๋ยวนี้ ไอ้เทิดเฮ็ดเป็นเฉย ช่างเก่าตัวนี้
เพราะว่าเมื่อก่อนเราก็เฮ็ดได้อยู่หากบ่มีเครื่องไม้เครื่องมือ บัดนี้เครื่องมือมี เลื่อยมี
แล้วก็เลยเฮ็ดเองเลย
ตัวนั้นบ่คัก ตัวนั้นบ่แน่นบ่หนา แล้วก็เราเฮ็ดเอาแปลงเอา อันนี้แหละคนอยากได้เนาะ
แม่น คนอยากได้จากเมียแบบนี้ได้
คนอยากได้สิประมาณนี้ได้พี่น้อง วันนี้นี่ไปหาไต่กบไต่เขียดก็เมียนอนผู้เดียวก็บ่ย้าน ล็อกไว้เลย เรียบร้อยบ่
มาเบิ่งเอ้ยใบอัน เจ้าจิปลูกมะขามบ่น่ะ อ๋อ ดีเด้อ
ไปปลูกมื้ออื่น มื้อมันก็ใหญ่ไวนั่นแหละ มะขามนี่น่ะ
เออ คันบ่ปลูกมันบ่ได้กินจักเทื่อเด้อเนาะ
โดย
ใช้ดินเจ้ามันฮอดใช้นี่
ดินข่อยนี่ฮอดละขัวผู้
ไปเบิ่งดู
นี่ เฮ็ดนี่
บ่แม่น
แม่น เอาน้อง เอานี่
เอาน้องซาพร้อมบ่
บ่แม่น น้องซาปลาซอน
น้องซานะ น้องซาป้าบ่
โดย
แม่นบ่ ปลาหญ้านะมื้อนั้นยังบ่
คันปลาซอนว่าสิขายแล้วก็ซื้อใหม่บัดนี้น่ะ
แม่นบ่
น้องสะเหล็ก เอา
ปลูกหยังอะน่ะ ต้นหยังอะน่ะ
ของผู้เฒ่าข่อยตะกี้น้องสะนี่
ปลูกมะขาม
และไอ้แม่นว่าสิซื้อให้ 25 ล้าน
ต้นมะขามบ่จะปลูกน่ะ
โดย แล้วข่อยสิปลูกผักอีตู่นำ
ผักนางตู่
ผักอีตู่
เอามาแต่ไสอะน่ะ
ข่อยเอามาแต่ ໂອ້ ແຕ່ບ້ານໜອງຜື.
ໂອ້
ຂ້ອຍແມ່ພະເຢຊູເອົາໃຫ້ ເພື່ອຊິຮັກສາໄວ້ ຄັນຜູ້ໃດຂໍນີ້ ຜູ້ໃດຢາຮັກຢາດີ ອັນນີ້ກໍມາແຕ່ໜອງຜືນີ້ ມາແຕ່ນາລຸງ
ຮູ້ຈັກວິທີການນະ ເພິ່ນມາເອົາສຽມມາເປັ່ງນ້ຳໃຫ້ນ້ຳອອກຫັ້ນນະ. ພີ່ນ້ອງເນາະ ຄັນຄົນ ບາງຄົນ ຄົນດີໆ ບາງຄົນຍັງເຮັດບໍ່ໄດ້ສຳລາເລີຍໄດ໋ນີ້ເນາະ ພີ່ນ້ອງ. ຝົນເລີ່ມຫ້ວຍແລ້ວນີ້ ແຕ່ວ່າເບິ່ງທ້ອງຟ້ານີ້ບໍ່ຊົງຊິຢ່າ ພີ່ນ້ອງ ຝົນກໍໄດ້.
ເທວະດາມັນເບິ່ງນະ ຢູ່ເທິງພຸ້ນ ເຈົ້າຊິເຮັດແນວໃດກໍບໍ່ເຫຼືອ ຊິບອກໃຫ້.
ເທວະດາເຫັນເນາະ.
ເທວະດາເຫັນ ເທວະດາດຽວນີ້ມັນນອນທາງຂວ້ຳ
ໃຜເຮັດ
ນອນທາງຫງາຍເດີ.
ໃຜເຮັດດີກໍໄດ້ດີແມ່ນບໍ່?
ຜູ້ໃດເຮັດດີກໍໄດ້ດີ ເອີຍ ເລືອດເຮົາອອກ ອ້າຍເອີຍ ຜູ້ໃດເຮັດຊົ່ວກໍໄດ້ຊົ່ວ.
ຜູ້ໃດເຮັດດີໄດ້ດີ ຜູ້ໃດເຮັດຊົ່ວໄດ້ຊົ່ວ.
ຜູ້ໃດທຳດີໄດ້ດີ ທຳຊົ່ວໄດ້ຊົ່ວ ເຂົາວ່າ.
ຜູ້ໃດບໍ່ເຮັດເດ້ຊະ?
ຜູ້ໃດບໍ່ເຮັດກໍບໍ່ໄດ້ກິນ ບໍ່ໄດ້ເຮັດນານະ ຂີ້ຄ້ານນະ.
ອ້າວ ດຸອີ່ຫຼີເຈົ້າເນາະ.
ຂ້ອຍກໍບໍ່ໄດ້ດຳນາດອກ ອັນນີ້ນະ ຂ້ອຍ
ແມ່ນວ່າຫົວຈັງໄຄນະ ບໍ່ແມ່ນໄດ້ນະ.
ຫົວຈັງໄຄເຂົາໃສ່ກັບເຂົ້າປຸ້ນ ອັນນີ້ນະ ຟັງລຸງເງິນຕົ້ມ ປູເງິນຕົ້ມປາຄໍ່ພາຂ້ອຍກິນນີ້ນະ.
ຫົວຈັງໄຄເຄື່ອງບໍ່ຕູ້?
ປາໃຫ້ຂ້ອຍກິນນີ້.
ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ຮູ້ໄດ້ວ່າຫົວຈັງໄຄ ແມ່ນອີ່ຫຼີວ່າຫົວຈັງໄຄອັນນີ້?
ຫົວສັງໄຄໃສ່ເຂົ້າປຸ້ນ ໃຫ້ນ້ຳເຂົ້າປຸ້ນນີ້ ເຂົາເອົາຫົວສັງໄຄອັນນີ້ແຫຼະໃສ່.
ຫົວສັງໄຄເຄື່ອງ
ຫົວສັງໄຄ ຫົວສັງໄຄໃສ່ເຂົ້າປຸ້ນ.
ໃສ່ໃນໝາກສາລີ ໃສ່ອັນວ່າໝາກຕົ້ນໝາກກະໂພດເຈົ້ານະອອກແລ້ວບໍ່?
ອອກແລ້ວ ເຈົ້າຢ່າໄປຫາຢຽບໄດ້ອ້າຍ ອັນນີ້ຂ້ອຍໃຫ້ເຈົ້າໄດ້ ບໍ່ເຫັນສະບອກ ໂອ້ ແຖວນັ້ນມີແຕ່ໝາກສາລີ.
ເພິ່ນບໍ່ໃຫ້ຢຽບເດ້ ເພິ່ນໃຫ້ເຈົ້າໄດ້
ເນາະ. ເຈົ້າຄືເຂົາຊະ
ຫັ້ນເດ້ ຫັ້ນນະນີ້ ຫັ້ນນະ.
ແມ່ນໆ ໃນໃກ້ຕີນເຈົ້ານະ ພະອາຈານ.
ຫັ້ນນະ ຫັ້ນນະ.
ໂອ້
ບໍ່ມີຫົວໝາກສາລີເກີດແລ້ວນະພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ງົວບໍ່ມີ ງົວຊິບໍ່ເຂົ້າກິນບໍ່ນີ້ຮະ?
ໂອ້ຍ ງົວມັນເຂົ້າບໍ່ໄດ້ດອກ ເຂົ້າຂ້ອຍກໍໄລ່.
ເຈົ້າໄລ່ບໍ່?
ມັນບໍ່ເຂົ້າ ຂ້ອຍກໍບໍ່ໄລ່ມັນ. ຂ້ອຍໄປຫາປູກຫົວສັງໄຄ ຫົວອັນນັ້ນ.
ເຈົ້າລົກຫຍ້າກ່ອນບໍ່?
ໂດຍ ລົກຫຍ້າກ່ອນ ມັນຈັ່ງສະອາດ ມັນຈັ່ງເປັນ. ຖ້າບໍ່ລົກຫຍ້າກໍຫຍ້າອືບໄວ້ ກໍມັນກໍບໍ່ເປັນ ແລ້ວມັນກໍຕາຍເລີຍ. ຂ້ອຍບໍ່ເອົາສຽມອີກ ປູກນະ ບໍ່ຢາກເອົາສຽມອີກ. ຂ້ອຍປູກແຕ່ລະກົກ ແຕ່ລະກົກມີຈັກກົກລະຄົນ ແລ້ວມີຈັກຄົນໃບ ມີຈັກໃບບໍ່ຮູ້. ຂ້ອຍປູກໃສ່ໄວ້ຊານຳ ຊິເຈົ້າບໍ່ໄດ້ຮູ້ດອກ.
ໄວ້ໃສ່ຕົ້ມໄກ່ບໍ່? ເອົາມາແຕ່ໃສນະ ຜັກອີ່ຕູນະ?
ຂ້ອຍເອົາມາແຕ່ພະເຢຊູ.
ໂອ້
ແມ່ພະເຢຊູເອົາໃຫ້.
ເພິ່ນໃຈດີເນາະ.
ໂດຍ ແລະພວກເປັນປອບກໍຍັງໄປປົວຢູ່ພະເຢຊູຫັ້ນແຫຼະ ຍັງບໍ່ຟັງພະເຢຊູກະ.
ອ້າວ ສຽງລົດດັງແທ້ນີ້ ສຽງລົດມາແຕ່ໃສນີ້?
ບໍ່.
นี่ค่อยเอาไว้ดังไผ่ อ้ายนะใส่จะว่าพี่นางจะว่าหรือไพ่ว่าพี่อยากเข้านะ
เพิ่นไป
หรือพี่
หย่าแล้ว
เศร้าแหละ ยันว่ายังมาทันได้เศร้าเลยมาหาคอยนี่คอยสิไล่ออกให้ดอก
เจ้าเก่งบ่
โดย และคอยสิเมื่อบานคอยจังหน่อยคอยสิเอายากันพี่ปอบอีกมากันอยู่นี่คอยสิปลูกไว้สุดเลย
สบ
ปลูกแบบเอาหักขึ้นเทิงเอาหัวลงหลุม
เอ้ามันสิเกิดบ่ล่ะ
เอ้า ก็ฮีตของประเพณีบ้านสุกอยแบบนั้น
แม่นบ่
โดยแบบกันเป็นบาดเป็นแผลบ่มี
เอาหักขึ้นเทิง
เอาหักขึ้นเทิงเอาหัวลงหลุม จากสิเจ้าเห็นหรือบ่เดี๋ยวนี้ก็ปลูกต้นเดียวหนึ่งหักขึ้นเทิงหัวลงหลุมมันฟังมันเฮ็ดแบบนี้แหละ
เจ้าอย่าอันนั่นเด้อเจ้าอย่าเฮ็ดกับทุกข่อยเด้อ
โดยคอยเป็นคนดีเด้ออ้ายนี่คอยรักษาไว้ตัวนี้คอยแพงตัวนี้แต่ตัวนี้นะเป็นของคอยแหละ
นี่ อันนี้นะของแม่นั้นซิริเพิ่นบอกให้ซื้อได้นี่
โดย และคอยก็เป็นคนดีอีกอันนี้นะมันเป็นทางคอยนี่คอยทางได้อันนี้แม่นหรอวะ ใบยากิวนะคอยทางได้หมดนี่
แม่น ทางรถคันเจ้าอยากทาง
นี่ฮอดพี่
ของเจ้าทางเก้าแหละนี่
ลักแดนนี่และนี่นะของคอยนี่ปีนาคอยสีดำหน้าโอ้เห็นบ่ลักแดนนะเอา
เจ้า เอาเจ้า สิดำหน้าบ่อยู่แถวนี้
โดยคอยเช็ดให้นาเดียวมีจกจังหน่อยคอยสิปานไว้คันนา
มื้ออื่นสิบอกพ่อน้องแพทย์ชื่อจกมื้ออื่นนี่
โดย
ว่าแล้วว่าสิซื้อ
ต้นมิกอันนี้นะไปได้ไปหักทิมนี่ต้นไอ้มิกนี่ จะใกล้ไปหักหลิน
ต้นมิกเพิ่นเนาะ
โดยของเพิ่นได้นี่ของประสอน หรือของไผของค่อยอันนี้นะไอ้ค่อยปลูกไว้ให้ทางนี่
นั่นบ่เจ้า
เป็นต้นไม่ค่อยมืด มีแต่ค่อยทางออกค่ะประสอนหา
พี่บ่ดิ นเจ้ามันฮอดพี่บ่นี่
ดอกฮอดปีเขาซื้อนี่
พอดีฮอดพี่เลย
อันนี้นั่นดินอันนี้นะไม่นี่เขาก็ซื้อให้สุข่อย มันอยู่ข้างข่อยคันอยู่ข้างพระซอนกับพระซอนได้เป็นพระซอนอยู่มีมะพร้าวมีนะต้นนี้ยังไงกับของพระซอนน่ะไปโลบบ่ได้
อ๋อ แม่นบ่
โดยร้านนี้ได้ยังอันนี้นะอันนี้แหละที่เฮ็ดคนให้ยืงทองยืงใส่นั่นนี่
โพนอ่ะนะ
โอ้อันนี้แหละที่เฮ็ดคนให้ยืงทองยืงใส่นั่นนี่
หืม
เจ้ายังบ่เสือบ่
อ๋อดินเจ้ามันฮอดพี่ได้นี่
โดยจะเงียบๆจะเห็นตั้ง
เจ้าสิปลูกบ่ได้หั่นน่ะ
โดยปลูกให้แมงอันนี้นี่จากนี่นะมันสิเฮ็ดให้คนยืงทองยืงใส่ แมงอันนี้แหละเฮ็ดให้คนยืงทองยืงใส่นะ
ปวกบ่
บ่แม่น เขาเอิ้นเอาได้อันนี้นะบ่แม่นปวก
หมดบ่
บ่แม่น
มันยังฉัน
ยังก็ย่าเจ้าบ่ฮู้ดอกจังน้อยมันเจ้าสิยืงทองยืงใส่นะไปนะแม่
บ่ย่านดอกข่อย
เจ้าบ่ย่านบ่
หืม
เจ้าบ่ย่านแม่งอันนี้บ่
บ่ย่านนะ
ทมน้ำลายใส่อีกเฮ้ยใจเงียบๆจะเห็นตั้งน่ะเขาว่าแบบนั้น มันจังบ่เฮ็ด
โอ้ภาษายังน่ะ
ว่าภาษาเราเทิงภาษา เราเทิงบ้านสุกอยเฮ็ดสุกอยไปไล่มันหนีนี่
เจ้าจัดการมันบ่น่ะ
โดย ให้มันหนีถ้ามันบ่หนีจังน้อยนี่คอยสิไปขุดแล้วคอยสิไปอูดเบิ่ง
มันหนีอยู่ดอกเจ้า
มันบ่หนีเรื่องของมันสิบอกให้
ให้มันบ่กินนี่
คอยให้อันนี้แหละนี่คอยให้แม่งอันนี้แหละนี่มันบ่หนีนี่นะมันบ่หนีจากนี่
มันเฮ็ดให้เจ้ายื่นท้องบ่คันมันอยู่เหิง
มันอยู่ห้องแล้วมันสิเฮ็ดให้ สุกอยนี่ตายหมดนี่อยู่นี่นะมันเป็นดินมาแห้ง ເຈົ້າຍັງບໍ່ຮູ້ອ້າຍເອີຍ.
ມາເດ້ ເພິ່ນມາແຕ່ໃສນະ?
ອັນນັ້ນນະ ອ້າຍຕານີ້ເດ້ ນາລາວນີ້ 8 ໄຮ່ນີ້.
ໂອ້ ລາວມາເຮັດນານີ້ບໍ່?
ໂດຍ ລູກເຂີຍປ້າເພິ່ງ ເມຍລາວກະຖິ້ມແຫຼະ ອີນາງບົວລະພາກັບອີສວມນະ ໂຕດຽວກັນແຫຼະ ມີແຕ່ອີຊ້ອຍຢູ່ນຳເພິ່ນ.
ບໍ່ຢູ່ ບໍ່ຢູ່ ໄຜແຮງນຳເຂົາ
ເດ້ ອ້າຍຕາ ເຈົ້າຢ່າໂລດ ຂ້ອຍບອກແຫຼະ.
ຂ້ອຍຊິຖາງປ່ານີ້ເນາະ.
ຂ້ອຍຊິຖາງປ່າ ມັນມີງູເຫົ່ານີ້ ຂ້ອຍລຸ້ນຂ້ອຍປວງງູເຫົ່ານີ້ບໍ່ໄດ້ຢ້ານ.
ໂອ້ ມີງູເຫົ່າພ້ອມ.
ໂອ້ ງູເຫົ່ານັ້ນ.
ໂອ້ຍ ບໍ່ເປັນຕາຢ້ານແທ້.
ຢູ່ໃນນາລຸງສີນັ້ນ ລອຍນ້ຳນະ ຂ້ອຍຍັງຈັບເອົາໄດ້ງູເຫົ່າ.
ໂອ້ ເປັນຕາຢ້ານແທ້.
ໂອ້ຍ ຈົນຂ້ອຍພາເຂົາເອົາເຫຼັກກິນກັບເຂົາໄອ້ເທີດ.
ໄອ້ລິກກໍກິນບໍ່?
ເອີ ເອົາເຫຼັກກິນ. ຂ້ອຍນີ້ຈັບໄດ້ງູເຫົ່ານະ ເຈົ້າຍັງບໍ່ເຊື່ອຂ້ອຍ. ໄອ້ຕາ ຕາ ເຈົ້າບໍ່ໄດ້ເລືອບໍ່ ເຮົາຊິດຳຫຼິ້ນນານີ້ນະ.
<laughs>
ຕາ ເຈົ້າບໍ່ໄດ້ເລືອ
ໄປຖາມຫາກ້ານຳເຂົາພີ່ນ້ອງເນາະ. ແຕ່ວ່າລາວກໍບໍ່ໄດ້ຫຍາບຄາຍເດ້ ສຳລັບຄົນທີ່ບໍ່ໄດ້ທຳຮ້າຍລາວ ບໍ່ໄດ້ເວົ້າກັບລາວນີ້ ລາວເວົ້າອ້າຍເວົ້າເອື້ອຍເດ້ ຄືເອື້ອຍແຫຼ້ອ້າຍນ້ອຍນະ ຜູ້ເພິ່ນຂັບລົດອັນຮຸນໄດຮະ ຄືເພິ່ນຂັບລົດຮຸນໄດນະ.
ຄ່ອຍປູກ ຄ່ອຍປູກອັນນັ້ນ
ຖາງກ່ອນເດ້ ຈັ່ງປູກ.
ອໍ ຈັ່ງໃດຄ່ອຍຖາງເອີ.
ປູກໃສ່ດິນເຂົາໄດ້.
ບໍ່ ນີ້ດິນຄືຂ້ອຍກັບໄອ້ຕານີ້ ອັນນີ້ນັ້ນ ດິນອັນນີ້ນະ ທາງຫຼວງນີ້ ທາງເສັ້ນທາງທ່ຽວນີ້ ອອກຮອດນາພຸ້ນ ນາເຂົາປະວອນໄປເຮັດນາເອື້ອຍສົດພຸ້ນ ນາເອື້ອຍສົດຢູ່ພຸ້ນ ແຕ່ວ່າຂ້ອຍບໍ່ຮູ້ບໍ່ ອັນນີ້ນະ ໄຮ່ນານີ້ນັ້ນ ຂ້ອຍມີເງິນຈັ່ງໃດນີ້ ຂ້ອຍຊິຊື້ເອົານີ້ ເງິນຂ້ອຍຢູ່ທະນາຄານ.
ໂອ້ ຄັນມີເງິນ ຄັນມີເງິນແລ້ວເຈົ້າຊິຊື້ເອົາບໍ່ນີ້?
ຊິຊື້ເອົາໝົດເລີຍ ຮອດຫຼັກແດນພຸ້ນ ເອົາຫ້ວຍເປັນເຂດເລີຍ ຂ້ອຍຊິເມືອຂາຍມູນຂ້ອຍຢູ່ນາທອງກ່ອນ ມູນຂ້ອຍຢູ່ນາທອງນັ້ນ ນາມູນຂ້ອຍນະ ຂ້ອຍຊິເມືອຂາຍແລ້ວຂ້ອຍຊິເອົາ
ເອົາເງິນມາຊື້ຢູ່ນີ້.
ໂດຍ.
ຊິດຳນາບໍ່?
ຂ້ອຍຊິຂາຍຈັກ 200 ລ້ານນາຂ້ອຍຢູ່ພຸ້ນສອງຖົງນະ.
ບໍ່ດອກ.
ບໍ່ຕ້ອງຫ່ວງ ໄກ່ດົງບ້ານດົງມົດນະ ນາຂ້ອຍນະ.
ຄືຊິຂາຍແພງແທ້?
ອ້າວ ແລ້ວຂ້ອຍຊິໄປຊື້ຢູ່ນີ້ອີກ ຂ້ອຍຢາກຊື້ນີ້ 100 ລ້ານບາດນີ້ ຂ້ອຍຢາກຂາຍ 200 ລ້ານບາດຢູ່ພຸ້ນ. ດິນບໍ່ໄດ້ອຶດ ດົງນ້ອຍກໍມີຢູ່ພຸ້ນ.
ໂອ້ ແລ້ວຊິເຮັດນາກັບອ້າຍເທີດບໍ່ບາດນີ້?
ໂດຍ ແລ້ວຂ້ອຍຊິຢູ່ນີ້ນີ້ ຈັ່ງອ້າຍເທີດໄປຢາມພໍ່ແມ່ລາວສະບາຍ.
ຊິນັ້ນບໍ່ ຊິປັນກິນຢູ່ບໍ່ເຂົ້ານະ?
ປັນກິນ ຄັນເຂົາອຶດນະ ເຂົາໄປຂໍ ຂ້ອຍກໍໃຫ້ດອກ.
ໂອ້
ຄົນຄືຂ້ອຍນະ ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ອັນນັ້ນດອກ.
ບໍ່ຂີ້ຖີ່ບໍ່?
ບໍ່ ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ເຄີຍຂີ້ຖີ່ ມີແຕ່ຍາຍງໍເອງແຫຼະ ແມ່ຂອງອ້າຍເທີດເອງແຫຼະ ສ້າງເລື່ອງສ້າງບັນຫາກັບຂ້ອຍ ກັບອີເດືອນນັ້ນດີ ຖ້າກັບຂ້ອຍນະບໍ່ເຫັນດີ ແນວໃດກໍຜິດ ແນວໃດກໍຜິດ.
ໂດຍ ຢ່າເວົ້າກັບເພິ່ນ.
ໂດຍ ແຕ່ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ຄຽດ ບໍ່ໄດ້ຮ້າຍເຂົາດອກ.
ຢ່າຄຽດເພິ່ນເດີ.
ໂດຍ.
ເຮົາເມຍມາມີທີ່ດິນແລ້ວ.
ໂດຍ.
ຍ້ອນເຮົາເປັນຄົນດີໄດ໋ນີ້.
ຫຼັກແດນນີ້ຮອດນີ້.
ແມ່ນບໍ່?
ນີ້
ຍ້ອນເຮົາເປັນຄົນດີໄດ໋ ເພິ່ນຈັ່ງຊື້ໃຫ້.
ແລະປີໜ້າກໍສຸຂ້ອຍກໍຊິ
ເຮັດນາ
ຢາກໄດ້ລົດໄຖກັບອ້າຍເທີດນີ້ ໃຫ້ເຂົາຊື້ໃຫ້ນີ້ ຂ້ອຍຊິເຮັດນີ້ນີ້ແຫຼະນີ້.
ຄັນໄດ້ລົດ
ຈັກໜ້າໄປແລ້ວຊິໃຫ້ກຳໄລອີກ.
ແບບວ່າຄັນໄດ້ລົດໄຖຊິພາກັນເຮັດນາແລ້ວຊິປັນເຂົ້າເຈົ້າຂອງນາບໍ່?
ໂດຍ.
ໂອ້ ເຫັນ
ແລະລົດໄຖຂ້ອຍມື້ນັ້ນນະ ເຂົາຂາຍຂ້ອຍນະ ຄົນບ້ານດົງຄຸງຂາຍສອງຄັນ ລົດໂຄງສະຫຍາມຄັກແນ່ ຢູ່ໃນຕະຫຼາດເຊໂນ ເອີຍ ຢູ່ໃນຕະຫຼາດເຊໂນແຫຼະ ບໍ່ແມ່ນ ຕະຫຼາດດົງເຫັນບໍ່ ຫຼືວ່າຕະຫຼາດພະລານ ຂ້ອຍຍັງບໍ່ຮູ້.
ມື້ນັ້ນນະ ຂ້ອຍຢາກຂາຍໝາກໂມກັບໝາກແຕງຊ່ອຍພໍ່ເຖົ້າອັນນັ້ນ ຂີ່ລົດຕູ້ ແລ້ວພໍ່ເຖົ້າອັນນັ້ນວ່າບໍ່ຕ້ອງໄປ ບໍ່ຕ້ອງໄປ ແລ້ວໂມງຂ້ອຍອີກ ຂ້ອຍແກງ
ເຈົ້າບໍ່ເປັ່ງນ້ຳນີ້ເອື້ອຍໃບ ເຈົ້າບໍ່ເປັ່ງນ້ຳນີ້
ຂ້ອຍນີ້ແຫຼະເປັ່ງ ໃຫ້ມັນອັນນັ້ນ ນັ້ນຢ້ານມັນຖ້ວມເຮືອນປ້າສອນ ຈັ່ງໃດປ້າສອນຊິບໍ່ມີໝ່ອງຢູ່.
ໂອ້ ຢ້ານຖ້ວມເຮືອນປ້າ.
ຢ້ານມັນຖ້ວມເຮືອນປ້າສອນ.
ເອີ ຈະແພງລາວບໍ່ປ້າສອນ?
ເອີຍ ຂ້ອຍໄປສາກໂທລະສັບກໍຢູ່ນີ້ ຂ້ອຍຈ້າງເງິນເທື່ອລະພັນສອງພັນ.
ເສຍຄ່າໄຟນຳລາວບໍ່?
ໂດຍ ອັນນີ້ນະ ຂ້ອຍຊິດຶງ ຂ້ອຍຊິໃສ່ຈັກໃຫ້ເຂົາຊື້ຈັກໃຫ້ ແລ້ວຂ້ອຍຊິດຶງເອົາໄຟລາວອອກແຕ່ລະເດືອນ.
ແມ່ນບໍ່?
ລາວເດືອນໜຶ່ງແລ້ວລາວເດືອນໜຶ່ງແລ້ວຂ້ອຍ.
ເອີ
ຂ້ອຍຖືກກັນກັບປ້າສອນນະ ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ຮ້າຍລາວ.
ອໍ
ມີແຕ່ເຂົາແຫຼະຮ້າຍປ້າສອນນະ ຈົນປ້າສອນບໍ່ກ້າມາເຮືອນ.
ໃຜຮ້າຍປ້າສອນ?
ເອີ ພວກຢູທູບເບີເຂົານະ.
ໂອ້ຍ ບໍ່ຮ້າຍດອກ ຂ້ອຍກໍຄືບໍ່ໄດ້ຮ້າຍ.
ເຈົ້ານະບໍ່ໄດ້ຮ້າຍ ແຕ່ຄົນອື່ນເຂົານະຮ້າຍລາວ.
ລາວເວົ້າ
ສຸກອຍນີ້ໄປຢູ່ໃກ້ໃນນີ້.
ລາວເວົ້າບໍ່?
ເອີ ເຂົາສັ່ງສຸກອຍນີ້ຄົນທຸກ ແລ້ວເຂົາວ່າເປັນຜີປອບ ແທ້ຈິງນະສຸກອຍບໍ່ໄດ້ເປັນປອບ ສຸກອຍເປັນຄົນທຸກ ຊິບອກໃຫ້ຊະອ້າຍເອີຍ.
ຄົນທຸກຄົນຍາກເນາະ.
ໂດຍ ແລ້ວເຂົາກໍວ່າສຸກອຍເປັນປອບ ແລ້ວຂ້ອຍມັກຂໍຂອງໝູ່ນີ້ ເຂົາວ່າຂ້ອຍເປັນຜີປອບ.
ຂໍແລ້ວເຮົາບໍ່ມີເນາະ.
ໂດຍ ເຮົາບໍ່ມີ ເຮົາກໍຕ້ອງຂໍ ຖ້າຊິລັກແລ້ວມັນດີໝ່ອງໃດ?
ຄັນເປັນຄົນຂີ້ລັກນີ້ ມັນບໍ່ດີບໍ່?
ໂດຍ ເຮົາໄປຫາປູກອັນນີ້
ຢາກປູກນັ້ນ
ໄປເອົາໃນໝາກຖົ່ວອີກມາປູກ ເຮົາຊິຫວ່ານອັນນັ້ນອີກ.
ຢາກປູກໝາກຖົ່ວພ້ອມບໍ່ນີ້?
ໂດຍ ເຈົ້ານາຂ້ອຍປູກດອກໝາກຖົ່ວ ໝາກແຕງ ຂ້ອຍປູກເອງ ຂ້ອຍບໍ່ໃຫ້ອ້າຍເທີດປູກ ມັນບໍ່ເປັນໝາກ ອ້າຍເທີດປູກ.
ແລ້ວບໍ່ບານບໍ່?
ໂດຍ ມີແຕ່ຂ້ອຍນີ້ປູກເປັນນະ ເຫັນຂ້ອຍຢູ່ ມາຢູ່ບ້ານກະເປົາເຕ້ນະ ໃຜຊິບໍ່ໄດ້ກິນໝາກຖົ່ວ ຂ້ອຍໄປຫາຂາຍແຖວບ້ານນາຫໍນະ ຜູ້ໃດກໍໄດ້ກິນໝາກຖົ່ວກັບຜົວເກົ່າຂ້ອຍນະ. ເອີຍ ຢ້ານວ່າຊິ
ເຈົ້າອັນນັ້ນບໍ່?
ໝາກຖົ່ວນະ ຜົວຂ້ອຍນະ ຄົນບ້ານນາຫວ້ານະ ໄປເອົາກິນໝາກແຕງນະເປັນກະສອບ.
ມັນເປັນຫຼາຍບໍ່ຄັນຈະປູກນະ?
ໂດຍ ແລະສຸຂ້ອຍກໍບໍ່ໄດ້ຂາຍ ແຕ່ຜົວຂ້ອຍລາວບໍ່ໄດ້ເປັນຄົນຂີ້ຖີ່ ຜົວກົກຂ້ອຍນະ ມີແລ້ວລາວກໍເອົາໃຫ້ ມີແລ້ວລາວເຫັນຜູ້ໃດໄປຜ່ານຫັ້ນ ລາວກໍໄປປິດໃຫ້ໂລດ ບໍ່ຢາກຂໍ ຜົວກົກຂ້ອຍນະ.
ລາວບໍ່ຂີ້ຖີ່ເນາະ.
ໂດຍ.
ເກັ່ງແທ້ເຈົ້າເນາະ ເຈົ້າບໍ່ຍ່ວງນ້ຳເຕັມຄຸນີ້.
ບໍ່ ນ້ຳຝົນແນ່.
ໃຜເອົາເຫຼັກມາໃສ່ອັນນີ້ນະ?
ໃສ?
ໜີບໃສ່ນີ້.
ມາໃສ່ບໍ່ຮູ້ແລ້ວ.
ໄອ້ເທີດບໍ່?
ຂ້ອຍບາດ ມືຂ້ອຍບາດ.
ໂອ້ຍ ນັ້ນແລ້ວ ເຈົ້າບໍ່ປູກຊຽງໄຄນີ້?
ຊຽງໄຄນີ້
ໄອ້ເທີດບໍ່?
ບໍ່ຮູ້.
ໄອ້ເທີດເນາະ.
ຂ້ອຍບໍ່ໃຫ້ປູກໃກ້ເຮືອນນີ້ ມັນເກະກະ.
ໂອ້ ແມ່ນຄວາມລາວ ແມ່ນຄວາມລາວ ພີ່ນ້ອງເນາະ.
ຍາມໃດມັນຊິໄດ້ກິນນະ?
ແມ່ນຫຍັງ?
ຍາມໃດມັນຊິໄດ້ກິນຫວາ ມັນກໍບໍ່ເພງເທື່ອແລ້ວຫວາ ປູກພ້ອມກົ້ນນຳຫວາ.
ບໍ່ແມ່ນ ລາວບໍ່ປູກໃກ້ເຮືອນ ລາວວ່າລາວຊິຫຍັບອອກ.
ໂອ້ ປູກຜັກກ້ອນ ລາວຄົນໄປປູກໄມ້ຫົວໄມ້ນະ.
ເອີ ກະຢ່າລາວ.
แห้งแล้วได้เสือครับ ไปตากได้ ยัง ฝนตกเนาะ
ตกอยู่แล้วฝนตกตั้งแต่เช้าพู้น ตั้งแต่พัดมาผมพูดจะได้ โอ้พี่น้องเอ้ยมันนี่นะ สู่ชีวิตขนาดนี้นะลบกับลบฝนกับฝน
มาไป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 มา
ฮะ
มาของพี่น้องมาเขา
ว่ายังบ่ได้ยิน ได้ยินแต่เสียงฝนได้ยินแต่เสียงลม โอ้หัวอยู่ใกล้ปินเงาคุณทั้งบัดนี่บ่อยฝนตก โคตรจักตีนี่บัดนี่ จะกินห้างมันจะเทิงกันนะมันไหนจะเทียกันนะ บ่ให้ฝนตกก็ เออ เราไปฝนตกพี่น้อง อัดลองดูหาได้บ่บัดนี้ ผมมี ลูกกุญแจเห็นแต่หมากมีลูกบัดนี้ แทงก่อนแล้วตู้ไว้บัดนี้ ไทยหนัก ตอนนี้เราใช้บ้านของเงิน ไปทางไป ไทยไปไทยไป ใช้ไปที่ไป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  ไปนี่ลอง ก็ มันที่นั่นเนาะ ได้จุดนี้ เป็นอะไร พี่น้อง พี่น้อง มีแต่ที่หน่อย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาอยู่ที่ เพราะว่าฝนตก ด้านน้องกินโทรศัพท์
บ่เมือได้บาดนี้ เมือก็บ่ได้
ตายพี่น้องเอ้ย
ไปใช้ ไปใช้เอื้อยใบเดี๋ยวนี้
โอ้ย อยู่บ่ได้ เขาได้ไปทำ ไม่ไปต่อได้
อ๋อ เถื่อนะ เริ่มพี่น้องว่านี่ น้องหน้าบ้านนี่ แล้วหรือว่าอันไอ้เทิดน่ะ แล้วอีกนะ
แต่ไม้เขาเจ้าออกมาประเทศเราเมียนมือนั่นหวะ
นะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวลี่สิขอโตกันเด้อ ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามคือเก่าพี่น้องเนาะ สบายดีอีกครั้งหนึ่ง